คราวนี้ก็จะกล่าวไปถึงนะฮะไปถึง คามณิ จันทะ นะ อ่ามีพราหมณ์คนหนึ่งนะฮะชื่อคามณิจันทะ คามณิจันทะนั้น เคยเป็นนะฮะคนดูแลหรือเป็นมหาดเล็กนั่นเองของพระเจ้าชนสันทะนะฮะ แล้วหลังจากที่ พระเจ้าชนสันทะนั้นได้ ขึ้นสู่สวรรคาลัยเรียบร้อยแล้วนะฮะมหาดเล็ก คนนี้นะก็มีความคิดว่าโอ้ กษัตริย์หนุ่มเนี่ยก็ควรควรจะมีคนดูแลในวัยเดียวกันนะไม่ควรจะมีคนแก่มากๆอย่างเราเนี่ยมาเป็นผู้ดูแล แต่ควรจะ เป็นคนที่อยู่ในวัยเดียวกันน่าจะเหมาะกว่า ส่วนตัวเรา เราคง จำเป็นที่จะต้อง เกษียณอายุของเราซะก่อนแล้วนะ ก็เลยตัดสินใจกราบทูลลานะบรรดาพวกอมาตย์ต่างๆแล้วก็ ออกไปนอกเมืองซึ่งห่างจากพระราชวังนั้น สามโยชน์นะฮะห่างจากพระราชวังสามโยชน์ นะก็ไปนอกเมือง เมื่อไปนอกเมืองเนี่ยก็ไปทำกสิกรรมนะฮะกสิกรรมคืออะไรฮะ อ่ะ กสิกรรม ฮะ อ่ากสิกรรมก็ประมาณทำไร่ไถนาอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยนะเขาเรียกว่ากสิกรรมเคยไหมเคยเลี้ยงควายไหม ไม่เคยอ่ะอะไรโตมาป่านนี้ไม่เคยเลี้ยงควาย เอ้ยของอาจารย์ยังเคยเลี้ยงวัวเลยนะอ่าปรากฏว่า ก็ ไปทำกสิกรรมอยู่นะแต่วัวสักตัวก็ไม่มีนะวัวของตัวเองก็ไม่มีนะปรากฏว่าโอ้ฝนตกมาเอ้ยทำไงดีเนี่ย ก็เลยไปยืมวัวของสหายเพื่อนบ้านนะ ไปยืมวัวมาไถนานะฮะบอกเพื่อนเราจะขอยืมวัวไถนาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราจะดูแล ค่าอาหารมันให้เองไม่เป็นไรนะฮะเอาเอาเอาตามสบายเอาไปใช้เถอะนะก็เลยไถนานะไถเรียบร้อยแล้ว เอาละไถเรียบร้อยเสร็จก็เอาวัวไปคืนนะ ก็ไปไปถึงบ้านนะเอาละไปถึงบ้านของเจ้าของวัวก็เลยบอกว่าเพื่อน อ่าเพื่อนอยู่เปล่านะ ปรากฏว่า อ่าเพื่อนก็เลยอ้าวหันมากำลังกินข้าวกันอยู่นะฮะก็เลยยกถาดข้าวขึ้น นะคราวนี้ไอ้ยกถาดข้าวเนี่ยนะ ปรากฏว่า คราวนี้ก็เลยเอ๊ะจะชวนเรากินข้าวหรือเปล่านะ อ่าเพราะเข้าใจผิดเอออย่างนั้นเรายังไม่ ยังไม่เข้าไปดีกว่าเพราะว่าเกรงใจ นะฮะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเข้าไปแล้วเขาชวนกินข้าวเพราะตัวเองกะว่าจะไปบอกว่าเออเนี่ยเอาวัวมาส่งให้แล้วนะอ่าแต่ปรากฏว่า ยังไม่ทันพูดนะยังไม่ได้ทันพูดว่าเอาวัวมาส่งให้แล้วนะปรากฏวัวมันก็เดินของมันตามความคุ้นเคยก็เดินเข้าคอกของมันตามปกติ ซึ่งเจ้าของบ้านก็เห็นแล้วล่ะอ๋อวัวมาแล้วอ๋อเดินเข้าคอกไปแล้ว อ่าส่วนเพื่อนก็ ก็กลับไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วไปบอกปุ๊บเนี่ยก็จะชวนกินข้าว คราวนี้ถ้าชวนกินข้าวก็เกรงใจเพราะข้าวนั้นเขาอาจจะไม่ได้ทำมาเผื่อตนถูกต้องไหมฮะ อ่าไม่ได้ทำมาเผื่อตนแล้วก็อ่ามาทีหลังอ้าวก็ต้องชวนกินข้าวอะไรชวนกินข้าวแล้วเป็นไงเกรงใจก็เลยอ่า ก็เลยไม่ได้พูดอะไร เลยเดินกลับไปก่อนส่วนวัวก็เข้าไปในคอกตามปกติ ซึ่งทั้งสองคนผัวเมียนั้นก็เห็นแล้วว่าวัวนั้น อ่าคือรู้กันอยู่ว่าว่าเดินมาส่งวัวแน่นะแล้ววัวก็เข้าคอกไปเรียบร้อยนะ ปรากฏว่าตกตอนกลางคืน มีคนมาลักวัว นะ อ่ามีคนมาขโมยวัว ตอนเช้ามาก็ลงมาดูอ้าว ไม่เจอวัวนะ อ่าเจ้าของบ้านก็อ้าวไม่เจอวัว เมื่อไม่เจอวัวปุ๊บ เขาลำบากไหม ลำบากนะ แต่ปรากฏเขาลำบากเสร็จโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยวัวถูกขโมยไปแล้วอ่ะนะ ก็เลยมีความคิดเออ เมื่อวานนั้น สหายของเราเอาวัวมาคืนแต่ยังไม่ได้บอกกับเราว่าเราเอาวัวมาส่ง อ่าไม่ได้บอกแต่วัวมันเดินเข้าคอกของมันเองซึ่งเราก็เห็นนะเพราะฉะนั้นจึงถือว่า ยังไม่ได้ส่งวัว นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่า เรายังไม่ได้รับวัว นี่ นี่เลยถืออย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทวงวัวคืนกับใคร กับเพื่อนของเราแล้วในที่สุดก็ไปหา อ่าไปหาท่านอะไรล่ะคามณิจันทะเนี่ยนะ อ่าก็ไปบอกว่านี่คามณิจันทะออกมาหน่อย อ้าวเพื่อนมีอะไรอ่ะ คือเราจะมาทวงวัวของเราคืน ฮะ วัวเหรอ ก็เมื่อวานไงเมื่อวาน เราวัวไปส่งให้แล้วอ่ะ วัวก็เดินเข้าคอกท่านทั้งสองก็เห็นนี่ นะวัวก็เข้าคอกท่านไปแล้วอ่ะ แต่ท่านไม่ได้พูดว่าส่งวัวให้เราใช่ไหมล่ะ เออใช่เราเราไม่ได้พูดว่าเราส่งวัวให้อ่ะ แต่วัวมันก็เข้าคอกท่านก็เห็นนี่แต่ท่านไม่ใช่พูดใช่ไหมล่ะท่านไม่ได้พูดใช่ไหมล่ะ ใช่เราไม่ได้พูด นั่นแหละแปลว่า ท่านยังไม่ส่งวัวเรา เพราะฉะนั้นท่านต้องเอาวัวมาคืนเรา นี่เลยบอกไปอย่างนั้นนะ อ้าวเราไม่มีเงินคืนวัวให้ท่านหรอกนะไม่รู้ละ ท่านจะต้องเอาวัวมาคืนเรา เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาทางการด้วยกันเลย ไปไปไป ไปหาทางการด้วยกัน ก็เลยจูงมือกันเลย พาไปหา อะไรอะ อ่า อะไรอะ บ้านราชสกุลนะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือบ้านขุนนาง เพื่อให้ขุนนางเนี่ย พาเข้าเฝ้า พระราชาเพื่อตัดสินคดีนี้ นี่ ในที่สุดก็เลยเดินไป คามณิจันทะก็โอ๊ยอะไรวะเนี่ย คือวัวก็คืนไปแล้วเห็นเห็นดูมัน แล้วมันถูกขโมยมันจะมาเอาที่เรา เอ้ย ทำไมถึงซวยอย่างนี้วะเนี่ยนะเสร็จแล้วก็พาเดินไป ปรากฏเดินไประหว่างทางคามณิจันทะก็เลยบอกว่าเอาละท่าน เราหิวข้าวจังเลย เดี๋ยวเราจะแวะบ้านสหายของเราก่อนนะ เพื่อขอข้าวทานซะหน่อยนะ อ่า เอาได้ได้ ก็ไปถึงก็ไปแวะบ้านเพื่อนนะ ปรากฏว่าเพื่อนผู้ชายเนี่ยไม่อยู่ อยู่แต่เมียนะฮะ ปรากฏเมียก็ท้องนะ เมียก็ท้องได้เจ็ดเดือนนะ ไปถึงปุ๊บ เออ เอ๊ะ เพื่อนเราอยู่ไหมล่ะแม่นาง อ๋อ ท่านพี่เหรอ ท่านพี่ออกไปข้างนอก ทำไมเหรอ เออ คือบังเอิญเนี่ยเราเดินทางมาไกลเนี่ยเมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วเนี่ยเราจะไป เข้าเฝ้าพระราชาด้วยจึงจะแวะมาอาศัยขอข้าวกินหน่อยนะสิ เอาเหรอได้ได้ได้ แต่ข้าวสุกอะไรนี่ยังไม่มีหรอกนะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวท่านนั่งรอกันเถอะ เดี๋ยวเราจะหุงหาให้ นี่ เสร็จแล้วนางก็เลยเอาพระองค์เนี่ย พาดยุ้งฉาง เพื่อจะปีนขึ้นไปตัก ตักข้าวเนี่ยนะฮะ ตักข้าวที่เก็บไว้ในยุ้งฉางเนี่ยเอามาหุง นะ ปรากฏปีนพระองค์ขึ้นไป พระองค์ดันหมุนได้นะ รู้จักพระองค์ไหมพระองค์ รู้จักพระองค์เหรอ อะไรโตป่านนี้ยังไม่รู้จักพระองค์อีกนะ อ่า ไม่เป็นไรนะฮะ คนเรานะ เกิดมามีอะไรหลายอย่างที่ไม่รู้ ถูกต้องไหม พระองค์ก็คือเคยเห็นต้นตาลไหม อ่า ต้นตาลหรือต้นมะพร้าวเนี่ยนะ ที่เขาเอาไอ้ เอาไม้ไผ่ ลำเดียวอะนะ ไปพาดไว้ แล้วมันก็จะมีอะไรอะ มี มี มีเขาเรียกมีกิ่งอะนะ เพื่อให้เหยียบขึ้น นั่นแหละเขาเรียกพระองค์นะ รู้จักยัง รู้จักแล้วนะ อ่านั่นแหละพระองค์อ่ะนะซึ่งมันต่างจากกระได นะถ้ากระไดเนี่ยมันจะเป็นสองอันมีขวางขึ้นอันนี้เรียกกระไดนะเราจะเห็นพวกอะไรครับ พวกการไฟฟ้าเนี่ยนะเขาจะติดไว้ที่รถเขาเสมอเคยเห็นใช่ไหมอ่าแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เรียกพระองค์พระองค์ก็คือไม้ไผ่ลำเดียวยาวๆแล้วก็ไปพาดพาดเสร็จแล้วก็ปีนตรงขั้วมัน นะ ปรากฏนางก็เอาไม้ไผ่ลำเดียวเนี่ยไปพาด แล้วก็เหยียบขึ้นไปปรากฏไม้ไผ่ก็พลิกแผลบเพราะมันไม่เหมือนกระไดนี่มันพาดได้ใช่ไหมไอ้นี่มันอันเดียวก็หมุนได้ หมุนแผลบนางก็ล่วงลงมาเอาท้องลง อ่านึกภาพเองแล้วกัน ภาพเป็นยังไงฮะ ท้องลงมา เสียงดังแผลบ <laughs> อ้าวนั่นแปลว่าอะไร อ่าลูกไหลออกมาเรียบร้อยนะ ตายไหมลูก เจ็ดเดือนเนี่ยเขาคลอดเก้าเดือนใช่ไหม แล้วก็ถูกกระแทกหล่นมาจากตีแล้วชั้นสองอ่ะแล้วเอาท้องลงอ่ะ พลุบโอ้โหท้องแทบแตกอ่าแต่ปรากฏมันจะวิ่งออกทางที่มันที่มันมีอยู่นะก็วิ่งพลุดออกไป เรียบร้อยเด็กตายนะปรากฏในขณะนั้น ใน คามณิจันทะก็โอ้โหแม่นางเป็นไรแม่นาง นะผลเป็นไงรู้ไหมฮะสามีมาพอดี นะฮะ ทำไมท่านถึงทำแบบนี้ เราเราเราทำอะไรอ่ะ ก็ท่านนั่นแหละนะเป็นคนทำให้เมียเรา ต้องตกลูกเนี่ย ท่านต้องรับผิดชอบ บอกเราไม่ได้ทำเลยเรานั่งเฉยๆนะเมียท่านเนี่ยจะหาอาหารให้เรากิน ไม่รู้ละเพราะท่านนั่นแหละเพราะท่านเนี่ยทำให้เมียเราตายไม่ใช่ทำให้ลูกเราต้องตายแล้วเมียเราต้องตกลูกไปเนี่ยก็เพราะท่านเพราะนั้นเราจะดำเนินคดีอาญาแก่ท่าน นี่คราวนี้ก็ สองคนแล้วนะ เจ้าทุกข์มีสองคนก็พากันถลักหน้าถลักหลังไปเลย ส่วนคามณิจันทะก็เดินตรงกลางนะ ปรากฏว่าเดินไป นะเดินไปเดินไปก็โอ้ผ่านนั่นนะ ทุกคนก็นั่งพักกันนะนั่งพักระหว่างทางกันนะ ปรากฏว่ามีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งนะม้าเขาวิ่งออกจากคอกมานะ อ่า คราวนี้วิ่งออกจากคอกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ขี้เกียจวิ่งตามมันไง ปรากฏเห็นนายคามณิจันทะอยู่ฝั่งนู้นไง อ้าวลุงคามณิจันทะ ลุงได้ยินไหม มีอะไรเหรอนะ เออนี่ม้ามันไปทางลุงอ่ะลุงช่วยเอาก้อนหินหรือไม้อะไรก็ได้ขว้างมันหน่อยมันจะได้วิ่งกลับมา เอาได้ได้ก็เลยเอาก้อนหินขว้างไป ขว้างไปเสียงดังเพลาะ ปรากฏว่าขว้างมาโดนขา ม้าเป็นไงฮะ ขาหักเลย แล้ว <laughs> ม้ารู้มันร้องเอ๋งหรือมันร้องอะไรก็ไม่รู้อะนะปรากฏหัก ก็คงจะอย่างนั้นนะ อ้าว อ้าวลุงทำไมม้าผมทรุดลงไปอ่ะเลยไปดูกันอ้าว ม้าขาหักซะแล้ว แล้วทำไมลุงถึงขว้างมาจนขาหักเลยล่ะอ้าว ก็ก็เจ้าบอกให้ลุงขว้างลุงก็ขว้างไปอ่ะ นะ ไม่รู้ละลุงเป็นคนทำลุงนั่นแหละผิดนะโอ้ลุงนี่เหมือนแก๊สโซฮอล์ยังไงพี่กดนะปรากฏว่าลุงนั่นแหละผิดเพราะฉะนั้นผมจะต้องดำเนินคดีอาญากับลุงแล้วทำของม้าผมขาหักนะ อ่ากี่คนแล้วฮะ สามคนแล้วนะ ปรากฏว่าเดินไประหว่างทางก็มีการข้ามเขาด้วยนะก็ขึ้นเขาไปนะ ตอนนั้นเนี่ย คุณลุงคามณิจันทะเนี่ยนะ รู้สึก ท้อแท้กับชีวิตเหลือเกิน นะแล้วก็มองว่าโอ้ยดูสิมันเวรกรรมอะไรของเรา เราไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวนะทั้งวัว เราก็ไปส่งให้แล้วแต่หาว่าเราไม่ได้พูดนี่ ไอ้ที่เห็นนั่นน่ะไม่มีความหมายนะแต่พูดต่างหากที่มีความหมายโอ้ก็เอาผิดกับเรา เราไป ขอกินข้าวนั่งรออยู่ เมียท้องแตกนะลูกทะเล็บก็หาว่าเราเป็นคนทำโอ้ย ชีวิตนี้อะไรเนี่ย เออไอ้เจ้านี่ม้าวิ่งมาทางเราขอให้เราช่วยปามันหน่อย มันจะได้วิ่งกลับไป เราปาไปขาหัก ก็หาว่าเราเป็นคนทำอีกโอ้อะไรกันแล้วเวรกรรมเหลือเกินนะ ก็เลยมีความคิดว่า อย่าอยู่มันเลย เพราะว่ายังไงเนี่ย แค่เงินเนี่ย ค่าโคค่าอะไรเราก็ไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปถึง ไม่ต้องไปพูดถึงลูกที่เล็บออกมาจากท้องหรอกนะว่าจะเป็นยังไงแล้วม้าขาหักด้วย แค่เงินค่าโคก็ไม่มีจ่ายให้ให้ให้เขาแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ กับเดินทางไปตั้งไกลก็ตายอยู่ดี เราสู้โดดเหวตรงนี้เลยไม่ดีกว่าเด้อ นี่ น่าจะดีกว่า จึงได้บอกกับทั้งสามคนไปว่า พ่อทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอไปถ่ายทุกข์ก่อนนะข้าพเจ้าปวดอุจจาระนะ และถ้าข้าพเจ้าถ่ายเสร็จก็อาจจะได้กลับมา เอ๊ะมันพูดยังไงของมันวะเออชักสงสัยซะแล้วเอาเอาไปไปไปเถอะไปเถอะลุง ปรากฏลุงก็ไปยืนที่ปากเหวนะ แล้วก็ชีวิตนี้ไม่อยู่ดีกว่า เลยตัดสินใจกระโจนเหวลงมา ไม่ต้องพูดถึงนะเหวเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบชั้นหรือยี่สิบชั้นอยู่แล้วนะแล้วก็ข้างล่างเป็นป่านะก็เลยตัดสินใจกระโดดพุ่งเหลาลงมาเลยวิวนะลงมาทะลุต้นไม้นะฮะเพราะว่าต้นไม้มันเป็นป่าอยู่ใช่ไหมมันเป็นป่าอยู่ข้างล่างอันนี้สูงไงทะลุต้นไม้ลงมาปรากฏว่ามีสองพ่อลูกนั่งทอเสื่อกันอยู่ข้างล่าง นั่งทอเสื่ออยู่ข้างล่างแต่ลุงคามณิจันทะหล่นลงมาใส่หลังพ่อเต็มเต็มปรากฏว่าพ่อตายทันทีคือตายคาที่เลยนะแล้วปรากฏว่าลูกก็เลยบอกว่าเจ้านั่นแหละโจรฆ่าพ่อเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินคดีอาญาแก่ท่าน ส่วนลุงไม่เป็นอะไรเลยลุงคำนิจันทะไม่เป็นอะไรเลยแต่หล่นมาใส่คนพ่อตายคาที่นะฮะแล้วคราวนี้ลูกก็เลยจับเลยมองว่าไหนมาจากทางไหนโอ้โหมาจากข้างบนไอ้ทางบนก็มองลงมาอ้าวทำไมลงมาอยู่นั่นอ่ะอ้าวก็เลยรู้ไปว่าโอ้โหกระโจนลงไปอ้าวทำให้เขาตายอีกมาเลยดำเนินคดีนี่ในที่สุดก็ไปกันเลยคราวนี้ล้อมกันไปเลยสี่คนนี่ไม่ให้ไปไหนแล้วนะข้างหน้าข้างหลังข้างๆนะล้อมเป็นสี่ทิศนะและให้ลุงคามณิจันทะนี่อยู่ตรงกลางแล้วก็เดินกันไปที่พระราชวังถามว่ามันเป็นการฆาตกรรมของลุงเขาหรือเปล่าฮะอ่ะโอ้จะฆ่าตัวเองแต่คนโอ้ไม่ตัวเองไม่เป็นไรเลยนะไอ้คนรับตายสนิทนะก็พากันเดินไปนะคราวนี้เมื่อพากันเดินไปแล้วนะฮะพากันเดินไปก็ปรากฏว่าปรากฏว่าไปเจอนายบ้านนะฮะไปเจอท่านนายบ้านนายบ้านก็คือเหมือนกับว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแหละนะฮะปรากฏไปเจอผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งผู้ใหญ่ก็รู้จักลุงคามณิจันทะดีเพราะแกเป็นคนเรียบร้อยซื่อๆอะไรเงี้ยนะก็เลยบอกว่าเอ้าลุงคามณิจันทะจะไปไหนอ่ะเนี่ยพวกเจ้าทุกข์เขาจะพาลุงไปดำเนินคดีอ้าวลุงไปทำอะไรล่ะอย่าให้พูดเลยเรื่องมันยาวนะในบ้านมีอะไรก็ว่ามาเถอะอ้าวสรุปแล้วลุงจะไปที่พระราชวังหรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วได้เจอพระราชาไหมได้เจอเพราะพระราชาต้องตัดสินลุงอะว่าผิดหรือถูกแล้วก็ว่ากันไปอะนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมได้ข่าวมาว่า พระราชาองค์เนี้ยเป็นผู้มีปัญญามาก ปัญญาเป็นเลิศ อยากจะฝากสารเนี่ยไปถึงพระราชาหน่อยสิท่านลุง อ่ะ อย่างนั้นก็ว่ามาเถอะ เออท่านลุงช่วยถามพระราชาหน่อยนะว่า เมื่อก่อนเนี่ยกับผมเนี่ย เป็นคนรูปร่างดีนะ อ่ารูปร่างหน้าตาดี แล้วก็มีทรัพย์สินมาก แล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรง แต่แต่มาบัดเนี้ย ก็ผมมีสุขภาพไม่ค่อยดีผอมแล้วก็เหลืองเหมือนจะเป็นดีซ่าน นะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของผมก็ไม่หล่อเหลาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พร้อมกับทรัพย์สินก็น้อยลงอ่ะ อยากให้ลุงเนี่ยช่วยไปถามพระราชาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมอ่ะ นะลุงช่วยไปถามหน่อยแล้วกันนะ ได้ได้เดี๋ยวลุงจะไปถามให้ หลังจากนั้น นะเขาได้เดินต่อมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็เจอนางกนิกาคนหนึ่งนะ อ่าเขาเรียกคณิกา นางคณิการู้จักไหมคณิกา รู้จัก เป็นไงนางคณิกา หญิงงามเมืองอ่าถูกต้องถูกต้องนะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่ง ว่า หญิงแพทย์สยา